สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับขลังระดับท็อปสุดยอดโดยผมท็อปสุดยอดวันนี้พามาบุกร้านอู่ทองแน่สวัสดีครับช่างสุชาติ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณท็อป
แหมไม่ได้เจอกันนานท่านผู้ชมฮะ
เจอจะเจอในโลกโซเชียล
โลกโซเชียลวันนี้เรามาถึงรังเขาเลย
มาถึงรังครับถึงรัง
นะถึงรัง อ่าคือถ้าพูดถึงเรื่องของงานประติมากรรมงานเขาเรียกว่าจิวเวลรี่เรื่องของวัตถุมงคลนะเขาเรียกพุทธศิลป์แบบว่าอะไรนะ
ครับ เชิงประยุกต์
เชิงประยุกต์อ่าต้องช่างสุชาติมือหนึ่งของวงการท่านผู้ชมฮะแต่ทีนี้ผมจะพามาดูตรงนี้เพราะว่าของเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องขององค์เทพเทวาถ้าจะบูชา
อ่า อ่า ครับ
อ่าองค์เทพทั้งหลายเนี่ยอันดับแรกเลยต้องบูชาอะไรครับ
พระพิฆเนศครับ
พระพิฆเนศนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ตรงนี้เนี่ยที่หมายแบบพิสดารล้ำลึกนะ
เทพแห่งความสำเร็จ ก็
ผมดูว่าอันนี้เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่ท็อป
ครับผมยังไงอธิบายท่านผู้ชมนิดนึง
ก็คืออันเนี้ยมันจะมีอาวุธทั้งหมดสิบหก สิบหกชนิด
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธเนี่ยนะฮะ
มีสิบหกชนิด
สิบหกชนิด
เพื่อจะปรับให้ได้สามสิบหกปาง
โอ้
แล้วก็เพื่อให้เข้ากับวันเกิดของตัวเองว่าเกิดวันเดือนปีอะไรแล้วก็ให้ใช้อาวุธนะ
อะไร
เหมาะสมกับลักษณะฮวงจุ้ยและ
ครับ
ดวงชะตาชีวิตของคุณ
เอางี้ท่านผู้ชมงงแล้ว
เออ
มีทั้งสิบหกชนิดแล้วแล้วอันนี้คืออะไรถึงว่าเป็นเป็นเป็นเขาเรียกเหมือนตอนแรกผมนึกว่าเป็นภาพนะเป็นอะไร
จะ เป็นแผ่น ไม่ใช่เป็นโลหะหล่อเลย
เป็นโลหะหล่อ
เป็นหล่อเลยแล้วมันสามารถเป็นกรอบสามารถเสียบได้
เหรอ อ๋อ
อ่าเสียบได้เนี่ยด้านหลัง
อ่ะอันนี้พยานหลบก่อน
ก็คือก็คือจะชักออกมาได้มาจะมาแฝงก็ได้
ครับ
เพราะบางคนฮวงจุ้ยต้องใช้เรื่องแฝง
อ่า ใช่ใช่ต้องแขวน
อ่า บางคนก็ต้องวางพี่น้องบางคนก็ต้องวางเขาวางวางเขาก็จะเสียบลงไปในนี้
อ่ะ เอาวาง งั้นเราวางก่อน อ๋อมีแท่นอย่างนี้ให้
อ่าแท่นอย่างนี้ให้เลย
โอ้มีที่นี่ที่เดียวด้วยนะเอางี้สิบหกชนิดอาวุธเนี่ยทำยังไงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เดียวครับ ใช่สามารถเปลี่ยน เพียงปลายนิ้วสัมผัส
อ่าไหนไหนทำให้ดูหน่อย
เนี่ยปลายนิ้วสัมผัสเอาออกมา
ไอ้ยา เฮ้ยเหรอ
ถูกไหมแล้วก็เอาปลายนิ้วเนี่ยสัมผัส
เฮ้ยเหรอฮะ
ใส่เข้าไป
อ๋อโอ้โหมันเขาเรียกเป็นเขาเรียกกี่มิติอย่างเงี้ยแบบ
จริงๆมันเป็นนูนสูงก็คือสามมิติ
อ่า
มันเป็นภาพนูนสูงมันไม่ได้ลอยลง
แต่เราถอดได้งาถอดได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมงางาก็ถอดได้
ก็อ่าก็เนี่ย ใช่ อ่าแล้วอย่างพี่พี่ท็อปจะวางหนมโมทกะก็เพียงปลายนิ้วสัมผัสอ่าเนี่ย
เหรอ ผมก็เอาโมทกะวาง
อ่าวางป๊ะเข้าไป
เรียบร้อยอยู่เลยเห็นไหม
ใช่ เนี่ยเป็นระบบจอยของผม
อึ้งเลยสิท่านผู้ชม อ้าวสมมุติผมไม่เอาแล้วอันนี้อาวุธออกผมเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยน อ่าพี่ พี่เปลี่ยนจะเป็นพัดโบอ่าเป็นขวาน
เป็นขวานผมจะเอาขวานผมก็ใส่ขวาน
อ่าครับผม
เป็นไงล่ะ
เป็นไงอ่ะ
อันนี้คัมภีร์ใช่ไหม
คัมภีร์อ่า
เออเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้พี่ท็อปจะเอาอะไรอ่ะเอามวงบาทอ่ามวงบาทอ่า
อ่าบ่วงบาท ก็ใส่เข้าไป
มวงบาท ครับ
นี่จะหมุนแบบไหนก็ได้
อ่าวางไว้เพียงปลายนิ้วสัมผัสสามารถลิขิตชีวิตคุณ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เนี่ยนิดนึงฮะเรื่องของการบูชาองค์พระพิฆเนศเนี่ยนะ
ครับ อ่า
เออศาสตร์ตรงนี้เนี่ยคือที่บอกว่าได้แบ่งได้กี่ปางนะ
อันนี้ถ้าเราเรียงจากอาวุธเนี่ยมันได้สามสิบหกปาง
เออ ครับ จริงๆพระพิฆเนศก็สามสิบหกปางเหรอเนี่ย
ก็ใช่เลยครับก็มันถืออาวุธที่แตกต่างกันแค่นั้นเอง
ก็ ถ้างั้นเราก็รู้จักว่าต้องดูต้องรู้ปางขององค์พระพิฆเนศด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องครับพี่ท็อป
แล้วก็เอามา ก็เลยเปลี่ยนอะไรอ่า
adapt กับ ชีวิตเราอะเราเกิดวันอะไร
ครับ อืม
เพราะอาวุธเนี่ยพี่ท็อปมันมันคือมันคือตัวเลขอยู่แล้ว ขวานเนี่ยมันคือเลขแปด
อ่าอ่า ครับ
งาก็คือเลขหนึ่ง
อ่า
คือมันเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องของตัวเลขอยู่แล้วอะถ้าคนศึกษาอ่าถ้าคนดูศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยเขาจะรู้
ศาสตร์ตรงนี้ ตรงนี้นิดนึงเรื่องของศาสตร์ตรงนี้เนี่ยแล้วถ้าคนเขาอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วผมผมเกิดวันจันทร์อ่าเกิดวันอังคาร
ครับผม ครับ ก็ผูกดวงเลยพี่ท็อปแล้วเขาก็จะจัดอาวุธเนี่ย
ก็ผูกดวง เหรอ
ให้ตรงกับกำลังของคุณ
เอางี้ถ้าใครจะมาบูชา
ก็มันบูชาได้ที่ร้านผมก็ได้
แล้วแล้วคนผูกดวงใครอ่ะ
คนผูกดวงก็จะมีสินแสที่ทำร่วมผมก็โหรวิศวะเขาทำร่วมกับผม
ครับ อ๋อ ครับผม อ่า
เนี่ยแล้วคุณก็บูชาได้เลย
เขาสินแสก็จะผูกดู
อ่าทุกอย่างให้คุณแล้วเขาก็จะดูว่าคุณจะต้องเอาไปวางหรือแขวนเพื่อหนุนกำลังอ่าเขาจะดูให้อยู่
อ่า นะครับ อ่าอ่า อ๋อมีมีอย่างนี้อีก จะวางหรือแขวน
อ่าใช่เพราะบางทีมันบางทีมันต้องการกำลังค้ำ
อันนี้อันนี้เทคนิคใช่ อ่าใช่
หลังๆต้องพิงกำแพง
ครับ
บางวางบางอันต้องวางเพื่อหามิตร
อ่า
อ่ามันก็ต้องมีลักษณะวาง
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลักษณะเป็นเป็นศาสตร์เลยครับพี่
แล้วแล้วต้องให้อันนี้ไปด้วยไหมฮะ
คืออันนี้เราจะแยกขาย
เวลาเวลาบูชา
ครั้งแรกเนี่ยถ้าใครจะบูชาเนี่ยคือ แปดพันหกร้อยหกสิบหก บาท
อืมอืม
คุณจะได้อาวุธสี่ชิ้นเลยครบ option
อ่าแล้วคุณต้องคือตามดวงคุณก่อน
อ่า
สี่ชิ้นอาวุธ
ที่เหลือเนี่ยหมายว่าเป็น
อ่า
option เพิ่มเพราะดวงชะตาชีวิตคนเราจะเปลี่ยนดวงดาวเปลี่ยน
อ่าอ่า ถูกต้องถูกต้อง
นั้นอาวุธต้องเปลี่ยน
อ่าก็คือเปลี่ยนในแต่ละปีแต่ละปี
นั้นคุณต้องมาซื้ออันนี้ อันนี้เราก็จะขายในราคา แปดพันหกร้อยหกสิบหก บาท
อ๋อครับผม
แล้วก็คือได้
ก็จะมี
ได้พระพิฆเนศสามสิบหกปาง
โอ้
โดยที่เปลี่ยนไปตามเรื่องราว
แล้วแล้วปลุกเสกยังไงอ่า
ปลุกเสกนี่ก็คืออาจารย์โหรวิศวะเนี่ยเขาไปเข้าวิธีพราหมณ์ของเขาเลย
ครับ ครับ เรียบร้อย
ที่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 สายของเขามีเรื่องราวมีรายละเอียดให้
อ๋อ ครับ อ่า
ถ้าติดต่อมาเนี่ยติดต่อผ่านพี่พี่ท็อปก็ได้หรือใครก็ได้นี่เลย
อ่า เอางี้ติดต่อมาที่ร้านอู่ทองเลยทีนี้ร้านอู่ทองเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนบอกท่านผู้ชมสักนิดนึงเขาจะได้มาเพราะว่านี่เยอะแยะเลย
อ่าได้ ตอนนี้ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บางกรวยนนทบุรี
นี่นี่ดูฝั่งนู้นนี่ดูของนะ
เนี่ยอยู่บางกรวยนนทบุรี
อยู่ตรงบางกรวย
เนี่ย
ครับ
นนทบุรี
อ่า
อยู่อยู่ก่อนเทศบาล
ครับ
นะครับแล้วก็ search search ใน Google ก็ได้ครับ
อ่า Google Google
Google เนี่ย search เลยว่าอู่ทองนาคา
พิมพ์คำว่าพิมพ์ อู่ทองนาคา
อู่ทองนาคาครับก็จะเจอเลยอยู่เนี่ยปักหมุดเพราะวันนี้ตอนนี้ผมย้ายหมุดจากที่เดิมอ่ะมาไว้ที่นี่หมดเลย
ครับ อ่า อ่า จากบางลำพูมานี่
ถูกต้อง search ปุ๊บก็จะเจอที่นี่เลย
ครับ อ่า
แล้วมาเนี่ยฝากอีกนิดนึง
แล้วแล้ว ครับ
ถ้าหิวข้าวยังไม่ต้องกินข้าวมานะ
อ่า อ่าอ่า
มากินผัดไทยอู่ทอง
ผมชิมแล้วท่านผู้ชมฮะ สุดยอด
<laughs> สุดยอด
ต้องบอกว่าสุดยอดคือผมผมทึ่งมากเลยว่าเออช่างสุชาตินี่เขาเรื่องของตกแต่งงานประติมากรรมเรื่องพระเรื่องแหวนเครื่องอะไรนะเครื่องประดับเนี่ย
มีผัดไทยอ่ะเออ ใช่
ฉลุเฉลอโอ้โหสุดยอดแล้วตอนนี้
มันเป็นงานศิลปะพี่ท็อปเข้าใจป่ะตอนนี้เป็นงานศิลปะรูปรสกลิ่นเสียง
มีผัดไทย อ๋อ ครับ เอาชัดเลย
พี่ท็อปสัมผัสผมได้หมดเมื่อก่อนพี่ท็อปอาจจะดูแต่รูป
ครับ อ่า อืม
รสชาติไม่รู้เป็นไงนี่ผัดไทยผมเนี่ยสัมผัสโอ้โห
ครับ อ่า ผมลองแล้วอร่อยจริง
เป็นบรรยากาศของทางศิลป์
เพราะเพราะเขามีสูตรของเขา
ใช่ครับผม
อ่าคืออะไรที่ว่าเด็ดๆคุณลองมาที่นี่ก่อน
<laughs> ได้
จานห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะ
ห้าสิบบาท
ไม่แพง
กากหมูเจียวทุกวัน
สุดยอด อ้าวฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงฮะ
เบอร์เบอร์โทรผมเหรอ
ครับถ้าจำไม่ได้เอาเพจเลยแล้วกัน
เพจเออเพจอู่ทองนาคา search กันมาเลย
อ้าวอู่ทองนาคา
แล้วเดี๋ยวผมมีไลฟ์สดไลฟ์อะไรก็เข้าไปกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไว้ให้ผมบ้างขอบพระคุณมากล่วงหน้าเลย
อ่าครับผม อ่าได้ได้ ครับผมอ้าววันนี้ก็พอหอมปากหอมคอมาเยี่ยมเยียนพี่ชายนะฮะ
เออ เออได้ ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ท็อป
ก็คือจะได้รู้ว่าอู่ทองนาคาเป็นอย่างไรแล้วถ้าคุณอยากจะมาชิมผัดไทยก็ได้หรือนี่บูชาองค์พระพิฆเนศนะที่บอกเปลี่ยนอาวุธได้
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เนี่ยสุดเลยสุดเลย
เนี่ยสุดสุดสุดเลยอันนี้สุดๆท่านผู้ชมฮะ
เนี่ย
เขาหล่อมาแบบเป็นงานแบบนี่นี่หล่อโลหะนี่มีมวลสารนี่
เป็นโลหะเป็นสำริดหมดเลยครับ
มีมวลสารผสมนี่ใช่ไหมฮะ
เป็นมวลสารสำริดหมดเลยเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลยครับ
อ่า เฮ้ยอันนี้ยันดวงเลยนะนี่ใส่ดวง
เป็นดวงก็คือบางคนถูกจะดวงก็ก็เขียนดวงตัวนั้นเลยนะใช่ถูกต้องครับ
ดวงของใครก็ใส่ดวงไปเลย ก็พกดวงไปเลย อ้าวอ้าวโอ้นี่มาติดตามได้อู่ทองนาคาในเพจเลยแล้วกัน
โอ้ ครับผม
นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณช่างสุชาตินะฮะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย